เรามาแลกเก้าประเด็นไฮไลท์ที่เอเปกให้ความสำคัญกันนะครับก็ต้องบอกว่าเก้าประเด็นไฮไลท์ที่เอเปกให้ความสำคัญเนี่ยซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาของสมาชิกเอเปกได้ครับ
ครับ
เรามาแลกนะครับว่ามีอะไรบ้างก็มีการคลังและการธนาคารในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลมุ่งสู่การเงินการคลังที่ยั่งยืนนะครับในเรื่องของการค้าก็มีการผลักดัน เอฟ ที เอ เอ พี เป็นเขตการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะครับ แล้วก็มีการท่องเที่ยวครับซึ่งการท่องเที่ยวในเจ้าฟืนสร้างอย่างยั่งยืนท่องเที่ยวชุมชนย่นวิถีชีวิตในเรื่องของป่าไม้นะครับก็ลดการทำลายป่าต่อต้านการค้าป่าไม้ที่ผิดกฎหมายด้วยนะครับสาธารณสุขครับฐานข้อมูลข้อจำกัดการเดินทางข้ามแดนประวัติการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครับ
ส่วนด้านมั่นคงทางอาหารนะครับก็จะไม่ขาดแคลนอาหารขยะเป็ดอาหารเป็นศูนย์นะครับเรื่องของภัยพิบัติกับมีการเตรียมตัวรับมือและฟื้นฟูจากภัยพิบัติสร้างสังคมและธุรกิจที่ยั่งยืนด้านของ เอส เอ็ม อี กับจะมีการสนับสนุนสตาร์ทอัพให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนไปไกลถึงตลาดโลกกับส่วนด้านของสตรีและเศรษฐกิจจะมีการส่งเสริมบทบาทสตรีเข้าถึงแหล่งทุนและตลาดของผู้นำในทุกระดับครับ
อืมก็นี่คือเก้าประเด็นไฮไลท์นะครับที่นำไปสู่การพัฒนาของสมาชิกเอเปกด้วยนะครับ